สิบนาทีให้หลังคราวนี้จะง่ายอีกไหมคือฆ่ามันคงง่ายแหละแต่แก้ตัวเออแก้ตัวก็ง่ายเหมือนกันดีกว่า สวัสดีครับผมเอเดกาวะโคเอ่อนัท Flyingseal ครับ หลังจากครั้งที่แล้วเรารอดพ้นจากการถูกกล่าวหามาได้มันไม่ใช่กล่าวหาเราเป็นฆาตกร เราไปดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้ไม่จะแก้ตัวยังไงต่อ ไปกันเลยนะครับ ในการฆาตกรรมครั้งนี้ก็รอดมาได้แล้วว่าแต่ไอ้คนสวมหน้ากากนั่นมันต้องระวังไว้สินะเจ้านั่นน่ะคอยสังเกตรอบๆได้ดีเลยทีเดียวเป็นคนที่หัวดีเหมือนกับเป็นนักสืบเลย แต่ว่าจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถัดไปจะต้องจัดการเมดนั่นเอ๊ะเมดนี่มันเราให้สารวัตรจับไปแล้วนี่ต้องไปจัดการเหรอ เธอเองผมก็จะฆ่าในห้องโดยที่ทำไปว่าเธอฆ่าตัวตายเอ๊ะแต่ว่าตอนนี้มันสารวัตรมันจับไปเราจะเข้าไปในห้องได้เหรอหรือถ้าเกิดเลือกคำตอบอื่นมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมน่ะจะใช้ปืนพกที่เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าอีกหนึ่งกระบอก แล้วก็จะปืนกระบอกนี้น่ะนะมันมีที่เก็บเสียงติดไว้ด้วย ครั้งนี้หลังจากที่ผมฆ่าเมดไปแล้วผมก็จะใช้ได้เพื่อทำให้ล็อกมันล็อกจากภายนอกสร้างห้องปิดตายขึ้นมา ถึงการดัดแปลงอะไรอยู่หน้าประตูมันฟังดูแล้วเหมือนจะค่อนข้างอันตรายก็เถอะ แต่เนื่องจากห้องของเมดน่ะเป็นห้องส่วนตัวของคนใช้ทำให้ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างจากห้องพักของแขกคนอื่นๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกพบ แล้วใกล้ๆศพของเมดที่ทำให้เห็นเป็นว่าเป็นการฆ่าตัวตายนั้นน่ะผมก็จะทิ้งจดหมายสั่งเสียที่เป็นการสารภาพเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่ผ่านมาเอาไว้ เพื่อทำให้คนอื่นคิดไปว่าคดีน่ะได้จบลงแล้วทำให้การก่อเหตุหลังจากนั้นน่ะทำได้ง่ายยิ่งขึ้นยังไงล่ะ หลายสิบนาทีให้หลัง โอ้ ผู้ชายสำเนียงคันไซคุณสารวัตรนี่มันยังไงกันเนี่ยนี่คุณเมธเขาใช่จริงๆงั้นเหรอสารวัตรตายไปแล้วล่ะดูเหมือนจะฆ่าตัวตายแล้วก็มีจดหมายสั่งเสียทิ้งเอาไว้ด้วยบอกว่าตัวเองเป็นฆาตกร คนร้าย คนร้ายมันฆ่าตัวตายเหรอครับเนี่ย นี่มันรู้สึกว่าเป็นจุดจบที่ไม่สุดเลยนะครับเนี่ยสารวัตรใช่ นั่นสินะครับชายสวมหน้ากากไม่ใช่หรอกสารวัตร การตัดสินใจแบบนั้นอาจจะไวเกินไปก็ได้นะครับ ดูที่ด้านบนของทางเดินสิครับสารวัตรด้านบนของทางเดินเฮ้อนั่นมัน คนร้ายเอ๊ะ สารวัตรเจ้านั่นมัน คนสวมหน้ากาก นั่นมันกล้องวงจรปิดครับมันถ่ายภาพด้านหน้าของประตูอยู่ครับคนร้ายว่าไงนะ สารวัตรอืมงั้นก็ไปยืนยันภาพของกล้องวงจรปิดเอาไว้หน่อยก็แล้วกันไปที่ห้องดูแลกันเถอะ คุณสวมหน้ากากครับคนร้ายเอ๊ะเอ่อเดี๋ยวก่อน สารวัตรหือคุณเอโดคาวะคุณเองก็จะไปด้วยงั้นเหรอครับคนร้ายเออเออเปล่านะครับผมเออไม่ดีกว่าครับเออ <laughs> เอาชิบหายแล้วดิอย่างเงี้ยสารวัตร คุณเอโควะคุณคิดว่ามีอะไรที่กล้องวงจรปิดถ่ายติดหรือเปล่าครับอ่าไม่รู้สิครับแมวหรือเปล่านะครับ สารวัตรกล้องน่ะมันถ่ายเห็นว่าคุณออกมาจากห้องแล้วก็ทำการดัดแปลงบางอย่างกับประตูอยู่นะครับคนสวมหน้ากากคุณเอโดกาวะนี่คุณ ทำอะไรลงไปงั้นเหรอครับ คนร้ายอ่า ผม ข้อหนึ่งกล้องมันแปลกๆข้อสองตาของพวกคุณมันแปลกๆข้อสามที่นี่คือห้องของผมครับข้อสี่ก็มีจดหมายสั่งเสียทิ้งอยู่ไม่ใช่เหรอครับ เอ่อตอบอะไรเนี่ยตอบกล้องแปลกๆกล้องมันจะแปลกได้ด้วยอ่ะแล้วข้อสองตาของพวกคุณแปลกเห็นไปอย่างอื่นเหรอจะบอกจะอ้างว่าไอ้ที่เห็นมันไม่ใช่เราเหรอ ที่นี่ห้องของเราแล้วเมดมาได้ไงอ่ะ <coughs> ไม่รู้อ่ะแต่ตลกดีเอาที่นี่คือห้องของผมครับ ที่นี่คือห้องของผมครับ สารวัตรเอ๊ะเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอห้องของคุณน่ะอยู่ข้างห้องของพยาบาลหญิง คนร้ายไม่ครับนี่คือห้องของผมครับ ที่จริงแล้วผมกับเมดน่ะเป็นคู่สามีภรรยากันนะครับ ก็เป็นคู่สามีภรรยากันจะอยู่ห้องเดียวกันก็ไม่แปลกไม่ใช่เหรอครับสารวัตรว่าไงนะไม่สิแต่ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นมันก็รู้สึกว่าน่าจะไม่แปลกอยู่หรอกนะ คุณสวมหน้ากากเดี๋ยวก่อนนะครับ ต่อให้ที่นี่เป็นห้องของคุณจริงไอ้ที่พยายามทำอะไรอยู่หน้าห้องนั่นมันหมายความว่าอย่างไงกันนะครับคนร้ายเออก็พวกเราเล่นอะไรกันแบบนั้นนะครับถูอย่าให้พูดสิครับมันเป็นการเล่นเป็นคนร้ายไงครับคนสวมหน้ากากเล่นเล่นเป็นคนร้าย ก็เป็นสามีภรรยากันนี่ครับไม่ว่าจะทำอะไรคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาบ่นอะไรไม่ใช่เหรอคนสวมหน้ากาก ถ้าอย่างนั้นที่หลังจากนั้นเมดคนเขาตายไปล่ะ ก็คงจะฆ่าตัวตายหลังจากนั้นนั่นแหละครับ บางทีอาจจะสิ้นหวังกับผมที่เล่นเป็นคนร้ายแล้วก็ตัดสินใจดับชีวิตของตัวเองไปก็ได้คุณสวมหน้ากาก งั้นเหรอ สารวัตรก็ฟังดูมีเหตุผลนะฟังฟังดูมีเหตุผลก็เฮี้ยแล้วครับ ก็รู้สึกเห็นใจต่อสภาพของคุณภรรยาอยู่หรอกนะ หักล้างหักล้างได้ก็เฮี้ยแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมเชื่อว่าสารวัตร เป้าหมายฆาตกรรมอีกสองคน คือ ตอนนี้ฆ่าไปสามแล้วอะ แล้วสารวัตรแม่งบอกอะไรแม่งเชื่อหมดเลยอะ ตอนแรกนึกว่าจะฉลาดไอคนสวมหน้ากากตอนแรกก็นึกว่าจะฉลาด แต่ดูจะไม่ใช่แล้วแหละ ไปต่อดิ ฆ่าประธานบริษัทไอทีครั้งนี้นะผมจะใช้ยาพิษ หลังจากนี้ผมจะเสนอกับทุกคนว่ามาดื่มกาแฟด้วยกันเพื่อสงบสติลงหน่อยดีกว่า แต่ที่จริงแล้วในแพ็กเกจของนมทั้งหมดน่ะใส่ยาพิษเอาไว้ แล้วในบรรดาสมาชิกที่มีชีวิตรอดอยู่น่ะคนที่ใส่นมไปในกาแฟมันก็มีแค่ประธานเท่านั้น ผมยืนยันเอาไว้ตั้งแต่ขั้นตอนวางแผนแล้วว่าผู้ชายที่พูดสำเนียงคันไซน่ะเวลาที่ดื่มกาแฟจะกินแบบใส่น้ำตาล ในส่วนของสารวัตรกับคนประหลาดที่ปรากฏตัวขึ้นมาแบบไม่ได้คาดคิดนั่น ผมก็ยืนยันไปแล้วตั้งแต่ตอนอาหารเที่ยงว่ากาแฟที่ดื่มน่ะพวกเขาจะดื่มกาแฟดำแล้วก็ใส่น้ำตาลห้าก้อน คนที่กินแบบใส่นมน่ะมีแค่ประธานเท่านั้น เท่านี้ผมก็จะเล็งฆ่าประธานได้ไงล่ะ สิบนาทีให้หลังคราวนี้จะง่ายอีกไหมคือฆ่ามันคงง่ายแหละแต่แก้ตัวเออแก้ตัวก็ง่ายเหมือนกันดีกว่า สารวัตรคุณประธานคุณประธานคุณสวมหน้ากากนี่มันวางยาพิษอย่างนั้นเหรอในกาแฟมียาพิษ สารวัตรไม่นี่มันมีร่องรอยการดัดแปลงที่นม ในแพ็กเกจของนมมียาพิษถูกใส่เอาไว้ นมที่เหลืออยู่เจ้านี่สินะไม่ได้การละ ดูเหมือนนมทั้งหมดนี่จะมียาพิษใส่เอาไว้หมดเลยคุณสวมหน้ากากโดนเข้าแล้วไงอย่างนั้นเองเหรอเนี่ยสารวัตรมีอะไรกันเหรอ คุณสวมหน้ากากจำได้หรือเปล่าครับว่าตอนอาหารกลางวันน่ะทุกคนกินกาแฟกัน แล้วในบรรดาสมาชิกที่มีชีวิตรอดอยู่น่ะคุณที่ใส่นมเข้าไปก็มีแค่ประธานกับคุณเอโดกาวะเท่านั้น เพราะอย่างนั้นมันจะต้องเป็นการเล็งฆ่าประธานกับคุณเอโดกาวะ หือ คนร้ายททำไมเหรอครับ คนสวมหน้ากากในสมาชิกคนที่เหลือรอดคนที่ดื่มกาแฟแบบใส่นมน่ะมีแค่ประธานกับคุณเอโดกาวะเท่านั้นครับคุณเอโดกาวะทำไมคุณถึงยังมีชีวิตอยู่เหรอครับ เอ๊ะ สารวัตรโอ้คุณน่ะเอาน้ำตาลใส่กาแฟไปไม่ใช่เหรอครับ ตอนกลางวันน่ะคุณพูดเอาไว้ว่าฉันน่ะยังไงก็เป็นสายใส่นมไม่ใช่เหรอครับ แล้วในสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนมาใส่น้ำตาลล่ะครับ อะไรกันเนี่ยแค่อยากจะเลี่ยงใส่นมมีพิษเท่านั้นเองจะดูยังไงมันก็แปลกกันสินะมันไม่เป็นธรรมชาติ เออเออเรื่องนั้นคือ ข้อหนึ่งคิดว่าประธานจะใช้นมทั้งหมดข้อสองรู้สึกหลงไหลในคนลึกลับแล้วก็อยากลองใส่น้ำตาลดู ข้อสามตั้งใจว่าจะกินแต่นมทีหลัง ข้อสี่ เอส ดี จี ซี จี คืออะไรวะโอเคผมไปเช็คมาแล้วนะครับไอ เอส ดี จี เอส เนี่ยมันย่อมาจาก Sustainable Development Goal มี S แปลเป็นไทยก็คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วทำไมมันถึงมาใส่ตรงเนี้ยไม่เข้าใจไหนๆมันก็ใส่อะไรแปลกๆมาแล้วอะลองเลือกอันที่สี่ดูเลยไหมไป ผมน่ะอยากพัฒนาอย่างยั่งยืนคนร้ายเอ๊ะก็เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนยังไงล่ะครับ ผมน่ะเอาใจใส่เพื่อที่จะไม่ทิ้งขยะพลาสติกยังไงครับอ๋ออย่างนี้ได้เองเหรอเพราะว่าไอ้นมมันใส่ไว้ในพลาสติกใช่ไหม สารวัตรอ่ะ เอส ดี จี เจ้าของที่เร็วๆนี้ผู้กำกับตำรวจเขาพูดเอาไว้ ฉันน่ะไม่ถนัดคำศัพท์ที่เป็น alphabet น่ะ คุณประหลัดคุงเธอคงจะรู้จักงั้นสินะ ชายสวมหน้ากากเอ๊ะอ่าเออคือ แน่นอนว่ารู้จักอยู่แล้วครับแกไม่รู้สินะฉันเองก็ไม่รู้ทำไมแล้วทำไมคนร้ายรู้วะคนร้ายฉลาดเหรอไม่แต่ถ้าคนร้ายฉลาดที่ผ่านมามันไม่น่าจะทำตัวขนาดนี้นะ สารวัตรตำรวจโอ้อย่างนี้นี่เองแล้ว เอส ดี จี เนี่ยมันคืออะไรล่ะช่วยบอกมาที คุณสุรกะเอ่อ เอส ดี เอส ดี ใช่ เอส ดี หมายถึง เอส ดี กันดั้มยังไงล่ะครับ อะไรวะเนี่ย หมายถึงไอ้ robot นั่นไงล่ะครับสารวัตรตำรวจโอ้อย่างนั้นเองหรอเหรอเนี่ยอย่างนี้นี่เองก็มันเป็นคำพูดที่ฟังดูไฮเทคด้วยล่ะนะคนร้ายเอ๊ะสารวัตรแล้วคนน่าสงสัยคุงแล้ว แล้ว เอส ดี กันดั้มน่ะมันเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ล่ะฮึ คุณเอโดกาวะน่ะเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันช่วยอธิบายเรื่องนั้นให้ด้วยทีได้ไหมคุณสวนากะเออก็คนที่ถูกฆ่าไปน่ะเป็นประธานของบริษัทไอทีด้วยนี่ครับคุณจะสร้างกันดั้มขึ้นด้วยไม่ใช่เหรอครับบริษัทไอทีสร้างกันดั้มเนี่ยนะ เกี่ยวไหมเหมือนจะเกี่ยว ก็คงพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นนั่นแหละครับสารวัตรโอ้นี่เป็นเรื่องที่ฟังดูมีความฝันเลยนะเนี่ยคุณสวมหน้ากากนั่นสินะครับไม่ไอตอนแรกผมนึกว่าคนสวมหน้ากากกับไอสารวัตรเนี่ยมันดูฉลาดแต่แบบอะไรวะเนี่ย คนร้ายอ่าก็จะใช่แล้วล่ะครับ เป็นเรื่องที่สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยฮะฮะฮะ หักล้างหักล้างได้อะไรวะ เลยหนึ่งคน เดี๋ยวมันจะมันจะไปอย่างนี้ตลอดเลยจริงๆเหรอไม่เหมือนเราอ้างอะไรมันก็เชื่อหมดเลยอะ โลกใบนี้สวยงามเหลือเกิน ในที่สุดก็มาถึงคนสุดท้ายแล้วผมน่ะจะฆ่าชายที่พูดด้วยสำเนียงคันไซ แน่นอนว่าผมวางแผนที่จะฆ่าเขาเอาไว้แล้วเป็นแผนที่สมบูรณ์มากนั่นก็คือเอ๊ะ เรื่องนั้น ฮะ อะลืมทริคที่จะใช้ฆ่าไปแล้วเดี๋ยวแกไม่ลืมได้ไงว่าแกวางแผนไปแล้วดีไม่ใช่เหรอก่อนหน้านี้มันมีแค่เจ็ดคนด้วยแกลืมไปคนเดียวเอาแผนคนอื่นไปใช้ไม่ได้เหรอโถ่ช่วยไม่ได้นะ ถ้าอย่างนั้นใช้วิธีนั้นก็แล้วกัน หลายนาทีให้หลัง สารวัตรแบบนี้มันลำบากเลยนะเนี่ยในนี้น่ะใครเป็นฆาตกรกันแน่ ไม่สิมีความเป็นไปได้ว่าฆาตกรจะอยู่ภายนอกอยู่ด้วยงั้นสินะ ชายผู้สำเนียงคันไซอ่าไม่ฉันไม่ใช่คนร้ายนะ คนร้ายเงียบ คนสวมหน้ากากตามกำหนดการแรกแล้วพรุ่งนี้เรือก็น่าจะมารับแล้วครับ จนกว่าจะถึงตอนนั้นให้ทุกคนมารวมตัวที่นี่แล้วก็รออยู่นิ่งๆกันเถอะครับถ้าแบบนั้นน่ะคงจะปลอดภัยมากที่สุดคนร้ายเงียบสารวัตรนั่นสินะแบบนั้นอาจจะดีที่สุดก็คนร้ายอะ มีคนร้ายอยู่ตรงนั้น ทุกคนเอ๊ะ อยู่ที่ไหนกันเหรอครับคนร้ายตอนนี้แหละอะไรของพวกแก ชายสำเนียงคันไซแหวะ สารวัตรเอ๊ะผู้ชายผู้สำเนียงคันไซถูกฆ่าไปแล้วในสวนอากาศในชั่วพริบตา นี่มันยังไงกันเนี่ยคนร้ายตอนที่พวกเรากำลังดูไปทางอื่นเขาถูกฆ่าไปแล้วคนร้ายอาจจะยังอยู่ใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวนะตอนนี้มันเหลือแค่เราเหลือแค่ตำรวจกับเหลือแค่คนสวมหน้ากากแล้วและตำรวจกับไอ้คนสวมหน้ากากเนี่ยมันรู้จักกันคนร้ายก็จะเหลือแค่เราดิ มันจะรอดจากสถานการณ์นี้ได้ด้วยเหรอ สารวัตรเอ๊ะชายสวมหน้ากากเอ๊ะ คนร้ายเอ๊ะ <laughs> สารวัตรคุณเอโดกาวะนี่คุณ ชายสวมหน้ากาก ไอ้ของแข็งที่เต็มไปด้วยเลือดในมือของคุณนั่นมันอะไรกันครับ จะรอดไปจากสถานการณ์นี้ยังไงวะ แล้วตอนนี้ในมือเรามีอาวุธของแข็งที่เต็มไปด้วยเลือดอ่าก็คนร้ายคงวิ่งมาแล้วเอายัดใส่มือเราแหละครับผมว่างั้นนะ คนร้ายเอ๊ะอ่ะแย่แล้วนี่มัน <laughs> ข้อหนึ่งนะครับ เข้าใจผิดไปว่าตัวเองเป็นคนร้าย มันจะรอดไปได้ยังไงวะไอ้บ้า ข้อสองคนร้ายหนีไปทางนั้นแล้วครับเอออันนี้ยังฟังดูน่าเชื่อถือกว่าเลยข้อสามเขาเขาฆ่าตัวตายครับ แล้วไปหยิบมาถือทำไมไอ้ของเปื้อนเลือดนั่นน่ะ ข้อสี่เสียงได้ยินเสียงอะไรอันนี้อันนี้เล่นบทแบบเป็นฆาตกรโรคจิตที่มีคนอื่นสั่งอะไรแบบนั้นหรือเปล่า เออ อยากเลือกอยากเลือกสองข้อ <laughs> อยากเลือกทั้งข้อหนึ่งทั้งข้อสามเลยเขาเขาฆ่าตัวตายหรือเราเข้าใจผิดดี <laughs> เออผมผมเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นคนร้ายครับ อ๋อ ผมไม่ใช่คนร้ายหรอกเหรอคุณสวมหน้ากากฮึ คนร้ายอะไรกันเนี่ยผมผมไม่ใช่คนร้าย สารวัตรตำรวจอ๋อ ช่วยบอกมาทีสิครับ หรือว่าผมจะไม่ใช่คนร้ายอย่างนั้นเหรอครับคุณสวมหน้ากากโอ้ สารวัตรเอ่อคือนี่กำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะครับคือผมหยิบเจ้าของแข็งที่เต็มไปด้วยเลือดนี่ขึ้นมานะครับเพราะว่าผมเป็นคนร้าย ถ้าเกิดไม่ถือเจ้าของแข็งนั้นเอาไว้ก็กลัวว่าจะไม่ถูกคิดว่าเป็นคนร้ายพูดอะไรของมันวะ แต่ว่าที่จริงแล้วผมเข้าใจผิดไปนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนร้ายก็ได้มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย สารวัตรตำรวจฮะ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  สารวัตรเฮ้ยคนน่าสงสัยคุง คุณเอโดกาวะเขาพูดอะไรเนี่ยเธอเข้าใจหรือเปล่า เอ่อไม่เข้าใจเลยครับสิ่งที่พูดได้อย่างเดียวก็คือที่พูดได้ก็คือ เขาคงไม่ใช่ฆาตกรนะครับ <laughs> ไอ้พวกโง่ ก็ถึงจะไม่รู้สาเหตุก็เถอะครับแต่เขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่คิดไปว่าตัวเองเป็นคนร้ายนะครับสารวัตรงงั้นเหรอเนี่ยคนร้ายคุณสารวัตรครับช่วยบอกกับผมมาด้วยสิครับผมเป็นคนร้ายหรือเปล่าครับสารวัตรเอ๊ะอ่าก็ไม่น่าจะใช่นะครับตั้งสติเอาไว้ให้ดีสิครับ ล้มล้มล้างอย่าง เป้าหมายที่ต้องฆ่าไม่เหลืออีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย คุณสวมหน้ากากคนร้ายคือคุณครับคุณเอโดคาวะ คนร้ายเอ๊ะ จู่ๆพูดอะไรขึ้นมาครับเนี่ย ผมบอกไปตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าผมน่ะไม่ใช่คนร้ายสารวัตรใช่แล้วคนน่าสงสัยคุง ก็จริงอยู่ที่เขามีท่าทีที่ดูน่าสงสัยหลายครั้งแต่ทั้งหมดนั่นน่ะเขามีเหตุผลของเขาอยู่และมันฟังดูน่าเชื่อถือมากแม่นี่ผมเติมเอง ข้อสงสัยของเขาน่ะถูกไขกระจ่างออกมาหมดแล้วคุณสวมหน้ากากครับเรื่องนั้นผมขอยอมรับ แต่ว่าอยากให้มองไปที่สถานการณ์ในตอนนี้สิครับสารวัตรสถานการณ์ในตอนนี้นี่มันหมายความว่าอย่างไงกันน่ะคนสวมหน้ากากในคดีนี้น่ะผู้ต้องสงสัยเหลือแค่คุณเอโดกาวะเท่านั้นแล้วครับคนร้ายฮะ นี่มันหมายความว่ายังไงกันครับเนี่ยที่นี่มีคนอยู่ตั้งสามคนไม่ใช่เหรอครับหมายถึงไอ้เรื่องเมื่อกี้หรือเปล่านะที่สองคนนี้มาด้วยกันน่ะคุณสวมหน้ากากใช่แล้วครับมีอยู่สามคน และหนึ่งในนั้นเป็นสารวัตร ในเรื่องราวลี้ลับน่ะการที่จะมีคนหนึ่งเป็นคนสืบสวนน่ะมันถือเป็นเรื่องธรรมดาครับและการที่คนที่ต้องสืบสวนจะเป็นคนร้ายน่ะมันเป็นกรณีที่หาได้ยากมาก ดังนั้นจะเอาสารวัตรออกจากผู้ต้องสงสัยก็คงได้ครับคนร้ายเอ๊ะ งั้นเหรอเนี่ยแล้วไอ้หลักเหตุผลแบบนั้นมันอะไรอ่ะ สารวัตรอย่างนี้นี่เอง ก็ถ้าเป็นเรื่องราวลี้ลับแบบทั่วไปฉันที่ทำหน้าที่สืบก็ไม่มีทางที่จะเป็นคนร้ายไปได้มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฉันไม่มีอะไรจะค้าเลยล่ะผู้สวมหน้ากากแล้วก็ในส่วนของผมผมน่ะเป็นคนน่าสงสัยที่สวมหน้ากากและไม่รู้ตัวตนที่แท้จริง ซึ่งมันน่าสงสัยจนเกินไปกรณีตัวอย่างที่คนที่สวมหน้ากากเป็นคนร้ายน่ะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยครับ นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเรื่องราวลี้ลับครับคนร้ายไม่ไม่ไม่พูดอยู่ได้ว่าเรื่องลี้ลับสืบสวนอะไรเนี่ยนี่เราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องแต่งอยู่นะครับสารวัตรไม่มันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่เป็นการปฏิเสธเรื่องการที่พวกเราจะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นนี่นะ คนร้ายนี่นี่คุณพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงเล่าสารวัตรคุณเอโดกาวะ ถ้าคุณจะปฏิเสธแล้วก็ช่วยแสดงหลักฐานมาด้วยครับ คนร้ายมันจะไม่มีหลักฐานแบบนั้นได้ยังไงเล่าใช่สวมหน้ากากถ้าอย่างนั้นก็ช่วยอย่ามาแทรกการสันนิษฐานของผมด้วยครับ ผมน่ะยังมีหลักฐานว่าคุณเป็นคนร้ายอยู่อีก ถึงผมจะจัดอยู่ในหมวดหมู่น่าสงสัยแต่ยังไม่ได้เปิดเผยตัวจริงอย่างนั้นสินะครับเพราะอย่างนั้นผมจะเปิดเผยตัวจริงของผมตรงนี้ก่อนแล้วกันตัวจริงของผมก็คือคนร้ายตัวจริงก็คือ นักสืบครับ ผมถูกเรียกว่ายอดนักสืบด้วยนะครับคนร้ายว่าว่าไงนะ เข้าใจแล้วหรือยังครับถึงที่นี่จะมีคนอยู่สามคน แต่ในนั้นมีคนหนึ่งเป็นตำรวจสืบสวนอีกคนหนึ่งเป็นยอดนักสืบและก็คนที่น่าสงสัย กับคนธรรมดาครับ ดูแบบนี้มันก็รู้ว่าไขน่ะเป็นคนร้าย สารวัตรจริงด้วย ในนี้น่ะไม่ว่าจะคิดยังไงคุณเอโดกาวะที่เป็นคนธรรมดาก็ต้องเป็นคนร้าย คนร้ายอะไรกันผลจากการที่เราส่งจดหมายเชิญผิดไป ยอดนักสืบกับตำรวจสืบสวนมาที่เกาะนี้ซะแล้วเหรอเนี่ยแล้วตำรวจยอมรับหรือเปล่าครับว่าคุณน่ะเป็นคนร้าย คนร้ายเงียบ มะไม่ไอเหตุผลแบบนั้นน่ะมันแปลกถึงไม่มีหลักฐานปฏิเสธว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นก็เถอะ แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่เห็นพ้องว่านี่น่ะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเหมือนกันไม่ใช่หรือไงผมน่ะไม่ใช่คนร้ายตำรวจว่าไงนะมันก็เป็นเรื่องจริง มันยังไม่มีหลักฐานอะไรว่าพวกเราน่ะเป็นคนที่อยู่ในเรื่องแต่งนี่นะเผลอไปจริงๆเผลอไปจริงๆ ผู้สวมหน้ากาก เงียบสารวัตรคนน่าสงสัยคุงลองพูดอะไรมาหน่อยสิ นี่มันเป็นสถานการณ์ที่การสันนิษฐานของเธอน่ะมันไร้หลักฐานนะผู้สวมหน้ากากเข้าใจแล้วครับถ้าอย่างนั้นผมจะขอเสนอหลักฐานให้คุณเอโดกาวะคุณน่ะเป็นคนร้ายแน่ๆเพราะว่าร่างกายของคุณน่ะมันบอกเล่าทุกอย่างออกมาแล้วคนร้ายฮึเอ๊ะ ร่างกาย นี่พูดอะไรกันครับเนี่ยคุณสวมหน้ากากผมจะให้ยืมกระจกพกพานะครับ ลองใช้กระจกนั่นดูร่างของตัวเองดูสิครับกระจกก็จะลองดูแล้วกันนะครับแต่มันก็จะสะท้อนหน้าของตัวเองอย่างทุกทีเอ๊ะ ถ้าทำไมผมถึงกลายเป็นคนที่เป็นเงาดำนี่ผม อะ คนที่ฆ่าคนแรกคือพยาบาลหญิง การฆ่าเธอน่ะตั้งใจว่าจะทำเป็นว่าเธอฆ่าตัวตาย ผมที่อยู่ด้านข้างของประตูเนี่ยจะหลบไปอยู่ด้านหลังของประตูที่ถูกเปิดออกมาทำให้ไม่ถูกรู้ ก็มันเป็นแผนที่สมบูรณ์มากเลยนะนะ มันก็มีความเป็นไปได้อยู่เล็กน้อยที่จะถูกเจอในทันที จริงด้วยใช้วิธีนี้ก็แล้วกัน คนร้ายอ่ะจริงด้วยเราแอบอยู่ด้านหลังของประตูแล้วก็ปนไปกับเงาของประตูเพื่อที่จะไม่ให้ถูกรู้ยิ่งขึ้นแล้วก็เนียนไปกับเงาของประตูเพื่อที่จะไม่ความแตกยิ่งขึ้น ก็เลยสวมผ้ารัดรูปสีดำปิดไปถึงหน้าแล้วลืมไปเลยว่ายังสวมอยู่เดี๋ยวตั้งแต่คนแรกเลยเหรอแกแต่งตัวอย่างนี้อยู่ตลอดเหรออันนี้ไม่ใช่แค่ภาพที่เป็นการเปรียบเปยแต่แกแต่งตัวอย่างนี้จริงๆตลอดเหรอ แล้วแล้วแกก็พูดรอดมาได้ทุกคดีทุกการฆาตกรรมแล้วต้องรอให้เหลือกันแค่นี้ด้วยนะถึงจะแบบจับคนร้ายที่แท้จริงได้ คนร้ายแบบนี้มันดูยังไงเราก็เป็นคนร้ายไม่ใช่เหรอเนี่ยคุณสมฤกากเข้าใจแล้วหรือยังล่ะครับคุณน่ะเป็นคนร้าย นอกจากคนร้ายแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องแต่งตัวแบบนั้นไม่ใช่เหรอครับ แย่แล้ว แบบนี้มันหาทางพูดแก้ตัวไม่ได้มีแต่ต้องยอมรับอย่างนั้นเหรอ หาอะไรบางอย่างมีคำพูดอะไรบางอย่างที่จะพลิกสถานการณ์นี้ได้หรือเปล่า เพราะ ผม ผมเองก็เป็นนักสืบครับ <laughs> ผมเองก็เป็นนักสืบครับที่จะใช้ผ้ายืดสีดำปิดบังตัวเองเอาไว้แต่ตัวจริงของผมน่ะคือนักสืบครับ สารวัตรว่าไงนะ คุณสุรกักบบ้าน่ะคุณเองก็เป็นคนที่ปรากฏตัวในกรอบของนักสืบอย่างนั้นเหรอคนร้ายผมเองก็เห็นด้วยกับการสันนิษฐานของคุณคนสวมหน้ากากที่บอกว่านี่คือเรื่องราวที่แต่งขึ้นครับเพราะอย่างนั้นผมที่เป็นนักสืบน่ะไม่มีทางเป็นคนร้ายหรอกครับคุณสุรกักเอ่อไม่เรื่องนั้นมัน สารวัตรคนน่าสงสัยคุงถึงจะน่าเสียดายก็เถอะแต่ว่าเธอแพ้แล้วนะแพ้ โอ้ได้ยังไงวะ คุณเอโดโกวะน่ะเขาไม่ใช่คนร้ายหรอกนะเพราะว่าคุณเอโดโกวะน่ะเขาเป็นนักสืบก็สวนอากาศ เงียบ ขอโทษนะครับผมตัดสินใจไวไปคุณน่ะไม่ใช่คนร้ายหรอก คุณสวมหน้ากากไม่หรอกครับผมไม่ติดใจอะไรเลยเพราะอย่างนั้นเงยหน้าขึ้นนะครับสวมหน้ากากขอบคุณนะครับ สารวัตรว่าแต่แล้วสุดท้ายมันเป็นยังไงกันเนี่ยแล้วคนร้ายของคดีนี้ล่ะ ถ้าไม่ใช่พวกเราที่มีชีวิตรอดอยู่ก็หมายความว่าในก่อนนี้มีคนอื่นอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอก็สวมหน้ากากไม่หรอกครับคนร้ายจากภายนอกไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่านั่นเป็นเรื่องต้องห้ามของเรื่องลี้ลับนะครับ บางทีคนร้ายคงอยู่ในหมู่คนที่ตายไปแล้ว คิดว่าคนร้ายน่ะตายไปแล้วด้วยอุบัติเหตุหรือไม่ก็ฆ่าตัวตายคงจะเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติมากกว่า สารวัตรอะไรกัน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุที่ผ่านมาเลยจากนี้แล้วก็ระบุตัวคนร้ายให้ได้ไม่ใช่เหรอเนี่ยผู้สวมหน้ากากนั่นสินะครับไปกันนะครับสารวัตรแล้วก็คุณเอโกวะด้วยคนละเอ่อคือผมจะไปห้องน้ำหน่อยนะครับ หักล้าง เป้าหมายฆาตกรรมไม่มีอีกแล้วฆาตกรก็ไม่มีอีกแล้ว แล้วมันจะจับยังไงเนี่ย โอ้ ผมคงไม่ถูกสงสัยแล้ว ทำสำเร็จแล้วล่ะนะ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว ทำได้สำเร็จแล้วหือ เอ๊ะ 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 ฮะ ถึงกระจกพกพาเมื่อครู่มันจะเล็กทำให้มองไม่เห็นแต่พอมองกระจกขนาดใหญ่ของห้องน้ำก็พบว่านี่ผมตัวเปื้อนเลือดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่เราทำอะไรอยู่นะ นี่มันใช่สิ่งที่ผมอยากจะทำจริงๆอย่างนั้นเหรอต้องมามีร่างเป็นแบบนี้ต้องโกหกหลายๆอย่างเอาแต่ใช้คำโกหกเพื่อหักล้างคำพูดของอีกฝ่ายสุดท้ายแล้วผมได้อะไรล่ะ ผม เออไม่นะฉันทำอะไรลงไปสิ่งที่ฉันทำไปมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยไปมอบตัวดีกว่า สารวัตรอ้าวคุณเอโดกาวะมาสายนะครับเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอยู่พอดีเลยนะครับมาดูแล้วก็คิดไปด้วยกันเถอะครับยอดนักสืบที่ถอดหน้ากากออกมาแล้ว ใช่เหรอครับ ดูเหมือนในครั้งนี้ลางสังหรณ์ของผมมันจะไม่ค่อยดีนะครับอยากจะขอยืมพลังของคุณด้วยนะครับคนร้ายเงียบยอดนักสืบคุณเอโดกาวะเป็นอะไรไปนะครับคุณนักสืบคุณสารวัตร ขอโทษนะครับ ผมจะพูดความจริงครับที่จริงแล้ว ที่จริงแล้ว ผม จบ จบอย่างนี้เลยเหรอ สารท้าถึงผู้อ่าน ขอบคุณมากครับที่เล่นมาจนถึงตอนนี้ ถ้าเกิดแสดงความเห็นลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าในเว็บไซต์ดาวน์โหลดของเกมก็จะขอบคุณมากเลยครับ คุณเองก็มาเป็นคนร้ายที่ทำการแอบโปรโมทเกมนี้กันดีไหมล่ะครับ เอาล่ะ มาเล่นเกมสุดท้ายกันดีกว่าครับ ในหน้าจอที่ดำมืดนี้น่ะ มีคนร้ายอยู่คนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ครับ ลองคลิกไปในจุดที่คาดว่ามีคนร้ายอยู่ดูสิครับ คนร้ายผู้สร้างเกมนี้ฮินาตะ ขอบคุณมากที่สร้างครับ เดี๋ยวต้องไปกดรีวิวแล้วล่ะ แล้วคือ คนร้ายมันอยู่ไหนอะครับ ผมมองไม่เห็นน่ะ มันดำไปหมดเลยอะอืมลองกดมั่วๆดูแล้วกัน อะ เอ๊ะอะเออผมไม่ใช่คนร้ายครับ ไม่ แกนั่นแหละคนร้าย